สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับบทเรียนออนไลน์รายวิชาคณิตศาสตร์ 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เราก็ยังอยู่ที่บทที่ 2 นะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงค่ะนักเรียน แต่วันนี้เป็นเรื่องของรากที่ 2 แล้วก็ตอนที่ 2 ด้วยนะคะนักเรียน จาก EP ที่แล้วนะคะ เรารู้บทนิยามของรากที่ 2 แล้วนะคะ สามารถแยกแยะได้แล้วว่ารากที่ 2 มีลักษณะเป็นอย่างไร กรณที่ 2 มีลักษณะเป็นอย่างไร และการหารากที่ 2 เป็นอย่างไรนะคะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องรากที่ 2 แต่จะเข้มข้นขึ้นค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นเรียนเนื้อหากันนะคะ เรามาดูจุดประสงค์ของ EP นี้กันก่อนค่ะนักเรียน นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ของการยกกำลังสองและการหาค่ารากที่ 2 ของจำนวนจริงได้นั่นเองค่ะนักเรียน เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้เนื้อหาใน EP นี้นะคะ เรามาทบทวนบทนิยามของรากที่ 2 กันก่อนค่ะนักเรียน ให้ a แทนจำนวนจริงบวกใดๆ หรือ 0 เท่านั้นนะคะ รากที่ 2 ของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้ a นั่นเองค่ะนักเรียน อย่าลืมนะคะว่ากรณที่ 2 เป็นรากที่ 2 ที่เป็นบวกของ a เท่านั้นนะคะนักเรียน เรามาดูวิธีการหาค่ากรณที่ 2 กันค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะนักเรียน จงหาค่าของลบกรณที่ 2 ของ 36 นะคะ แนวทางในการแก้ปัญหาไม่ยากค่ะนักเรียน เราจะต้องจัดตัวเลขที่อยู่ใต้เครื่องหมายกรณให้อยู่ในรูปกำลังสองก่อนนะคะ ก็จะอ้างถึงก่อนค่ะ เนื่องจากกรณที่ 2 ของ 36 นะคะ เราก็จะได้ว่ากรณที่ 2 ของ 6 ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ เราเขียนในรูปการกระจายค่ะนักเรียนอยู่ในรูปกำลังสองแล้วนะคะสำหรับคำตอบของกรณที่2 36 ก็คือ 6 นั่นเองค่ะนักเรียน จากนั้นค่ะโจทย์เป็นลบกรณที่ 2 ของ 36 คุณครูได้บอกเมื่อ EP ที่แล้วแล้วนะคะว่าลบที่อยู่หน้าเครื่องหมายกรณเวลาที่เราจะคำนวณตัวเลขที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายกรณเราไม่ต้องนำมาคิดค่ะนักเรียน แต่ตอนตอบเราจะต้องนำมาตอบนะคะ ดังนั้นลบกรณที่2 ของ 36 ก็จะได้ลบ 6 นั่นเองค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนการหาค่ากรณที่ 2 เราก็จะไปเรียนรู้ตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะนักเรียน ค่าสำหรับตัวอย่างที่ 2 นะคะนักเรียน ตัวเลขที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายกรณอยู่ในลักษณะของทศนิยมก็มีกระบวนการเดียวกันนะคะ คือกระบวนการคิดที่ว่าทำจำนวนที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายกรณให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็น 2 ค่ะนักเรียน ก็จะนำตัวเลข 0.0025 มาคิดหาผลลัพธ์กันก่อนนะคะนักเรียน ขั้นแรกเลยคิดแบบวิธีลัดๆเลยนะคะ ก็คือจำนวนอะไรที่คูณกับตัวมันเองแล้วได้เท่ากับ 25 นั่นก็คือ 5 กับ 5 ค่ะนักเรียน 5 คูณ 5 ได้เท่ากับ 25 นะคะ จากนั้นเราก็มาพิจารณาตัวเลขหลังจุดทศนิยมนะคะ ก็คือ 0.0025 มี 4 ตำแหน่งจริงไหมคะ เราจะต้องแบ่งออกเป็น 2 ตำแหน่งค่ะนักเรียน ซึ่งตอนนี้ก็จะได้เป็น 0.05 คูณ 0.05 นะคะนักเรียน 2 ตำแหน่งคูณ 2 ตำแหน่งจะได้ 4 ตำแหน่งค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะเราก็จะได้ตัวเลขที่อยู่ใต้เครื่องหมายกรณเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็น 2 แล้วค่ะนักเรียน ตรงนี้นะคะก็จะได้กรณที่ 2 ของ 0.05 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ค่ะนักเรียน จากนั้น 0.05 ทั้งหมดยกกำลัง 2 เราก็ลองเขียนอยู่ในรูปการกระจายนะคะ ก็ได้ 0.05 คูณ 0.05 ค่ะนักเรียน เราก็จะได้ค่ากรณของ 0.0025 จะมีค่าเท่ากับ 0.05 นั่นเองค่ะนักเรียนตรงนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 3 กันต่อเลยนะคะจำนวนที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายกรณอยู่ในรูปเศษส่วนค่ะนักเรียน จงหาค่าของลบกรณที่ 2 ของเศษ 16 ส่วน 625 ค่ะนักเรียน เราก็คิดเหมือนเดิมนะคะ โดยการจัดตัวเลขที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายกรณให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็น 2 คุณครูเขียนแพทเทิร์นในลักษณะของการหาผลลัพธ์นะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะนักเรียน ภายใต้เครื่องหมายกรณนะคะจะมีเลขยกกำลัง ซึ่งเลขยกกำลังนี้นะคะ จะมีเลขชี้กำลังเป็น 2 ค่ะนักเรียน แล้วทีนี้ถ้าเลขชี้กำลังเป็น 2 เมื่อไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นคำตอบของตัวฐานนั่นเองค่ะนักเรียน ความรู้ขั้นสูงเกี่ยวกับกรณที่ 2 ในระดับชั้นสูงต่อไปเราก็จะได้เรียนรู้ค่ะนักเรียน ตอนนี้เรายังไม่ได้เรียนสมบัติต่างๆของกรณที่ 2 นะคะ เราจึงรู้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะนักเรียน กลับมาดูที่โจทย์ของเรานะคะนักเรียน เราก็นำตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยมาเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็น 2 กันค่ะ ก็จะได้เศษ4ส่วน25ทั้งหมดกำลัง2ค่ะนักเรียน ในเมื่อเราจัดรูปเลขยกกำลังให้อยู่ในรูปเลขชี้กำลังเป็น 2 แล้วครูได้ชี้แนะแนวทางแล้วว่าถ้าจัดให้อยู่ในรูปเลขชี้กำลังเป็น 2 ได้ เรานำฐานมาตอบเลยค่ะนักเรียน ก็จะได้เศษ4ส่วน25นะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าโจทย์มีเครื่องหมายลบด้วยค่ะนักเรียน ดังนั้นลบกรณที่ 2 ของ 16 ส่วน 625 คือลบเศษ4ส่วน25 นั่นเองค่ะนักเรียน ถ้าลืมเครื่องหมายลบชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะนักเรียน ดังนั้นเราต้องรอบคอบหน่อยนะคะ ไปดูตัวอย่างที่ 4 กันต่อเลยค่ะนักเรียน เราก็มาลุยที่ตัวอย่างที่ 4 กันค่ะนักเรียน จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปน้อยค่ะ เราก็เริ่มด้วยกรณที่ 2 ของ 6.25 ค่ะนักเรียน เริ่มเลยนะคะ กรณที่ 2 ของ 6.25 เราก็คิดว่า เอ๊ะจำนวนอะไรนะที่คูณกับตัวมันเองแล้วได้ 625 ก่อน ก็คือ 25 คูณ 25 แต่ 6.25 มีทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นเราจึงปรับเป็น 2.5 นั่นเองค่ะนักเรียน จากนั้นค่ะจำนวนถัดไปนะคะ 5 บวกด้วยกรณที่ 2 ของ 1.44 ค่ะนักเรียน 5 เป็นจำนวนเต็มนะคะ รอไว้ก่อนนะคะนักเรียน บวกด้วย 1.44 12 12 ได้ 144 แต่ตอนนี้ต้องการแค่ 1.44 ก็จะได้เป็น 1.2 ผลลัพธ์นะคะก็จะได้ออกมาเป็น 6.2 นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะเป็นจำนวนของกรณที่ 2 ของ 49 นั่นก็คือ 7 ค่ะนักเรียน จากนั้นกรณที่ 2 ของ 900 นั่นก็คือ 30 และจำนวนสุดท้ายนะคะ 20 ลบด้วยกรณที่ 2 ของ 16 เราก็เก็บ 20 ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รอลบด้วยกรณที่ 2 ของ 16 นะคะ นั่นก็คือ 4 ค่ะนักเรียน หาผลลัพธ์นะคะ 20 ลบ 4 ได้ 16 เราก็จะมาพิจารณาผลลัพธ์ทีละจำนวน จำนวนแรกนะคะจะได้ 2.5 6.2 7 30 และก็ 16 เราก็จะนำมาเรียงนะคะ โดยเรียงไว้ด้านล่างแล้วค่ะนักเรียน กรณที่ 2 ของ 900 มาจากอะไร มาจาก 30 นั่นเองค่ะ 30 แล้วต่อด้วย 16 นะคะ แล้วก็ต่อด้วย 7 ค่ะนักเรียน แล้วก็ไปที่ 6.2 แล้วก็ 2.5 ค่ะ สรุปกระบวนการคิดของตัวอย่างที่ 4 นี้นะคะ นักเรียนจะต้องหาค่าของกรณที่ 2 ออกมาก่อนทุกจำนวน แล้วนำจำนวนพวกนั้นมาเรียงจากมากไปหาน้อย แต่เวลาสรุปจะต้องสรุปจากโจทย์ต้นขั้วนะคะ ไม่ใช่จำนวนที่แปลงออกมาเพื่อเรียงลำดับนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน รากที่ 2 มีอะไรให้เราเรียนรู้มากกว่าที่เราคิดเลยนะคะ นี่ยังไม่จบนะคะนักเรียน เพิ่งก้าวเข้ามา 2-3 ก้าวของเรื่องราวของรากที่ 2 นะคะนักเรียน เนื้อหายังมีอีกเยอะแล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะนักเรียน วันนี้เราเรียนแล้วนะคะ เราก็ต้องสร้างองค์ความรู้ให้ได้ แล้วนำองค์ความรู้ไปใช้โดยการทำแบบฝึกหัดกันค่ะนักเรียนสำหรับแบบฝึกหัดใน EP นี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้ 2 ข้อใหญ่ค่ะนักเรียน ข้อแรกนะคะ เป็นการหาค่าของจำนวนที่ครูกำหนดให้ค่ะ มีทั้งหมด 6 จำนวนค่ะนักเรียน ส่วนข้อ 2 นะคะ ก็เป็นการเรียงลำดับจำนวนที่กำหนดให้อยู่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็เรียงจากมากไปหาน้อยค่ะนักเรียน ให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็หมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เรื่อยๆค่ะนักเรียน แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ